มีคุณลูกค้าถามมาว่า ถ้าเราจะเลือกแหวนให้กับคนพิเศษสักวงหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นแหวนไหมทอง เราควรจะเลือกยังไงดีครับ ผมจึงได้แนะนำไปว่าแหวนลักษณะแบบนี้ใช้ไหมทองคุณภาพดีๆ ลักษณะแบบนี้จะเหมาะสมมากๆครับ เพราะว่าเป็นแหวนลักษณะการสวมใส่ง่าย ใส่สบาย และไหมทองเป็นพลอยแบบนี้เป็นพลอยระดับท็อปจะทำให้เกิดความประทับใจ แล้วก็บุคคลพิเศษท่านนั้นจะสามารถใส่ได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเป็นแหวนทรงที่เราออกแบบมาให้สวมใส่ง่ายครับ และบอกคนพิเศษคนนั้นไปว่า แหวนวงนี้จะนำความร่ำรวยมาสู่เจ้าของครับ